เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33 เว็บไซต์ Transfer Market นะครับเว็บไซต์ที่ทำการประเมินค่าตัวนักเตะทั่วโลกนะครับก็ได้มีการทำการประเมินนะครับค่าตัวของเจดอน ซานโชปีกอาภัพของ manchester united นะครับว่าตอนนี้มีการเปรียบเทียบนะครับว่าณปัจจุบันนี้กับเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับว่าเจดอน ซานโชนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ และก็ลดลงไปเท่าไหร่นะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเจดอน ซานโชนี่มีปัญหากับเอริก เทนฮากนะครับหลังจากที่ manchester united บุกไปพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอล1-3 แล้วก็หลังเกมนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้ถามเอริก เทนฮากนะครับว่าเอ๊ะทำไมเจดอน ซานโชถึงไม่มีชื่อติดทีมในวันนั้นนะครับซึ่งทางด้านของเฮดโค้ช เอริก เทนฮากนะครับก็ได้มีการระบุว่าเจดอน ซานโชเนี่ยก็ซ้อมไม่ถึงอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ทว่า ทางด้านของเจดอน ซานโชนะครับก็ได้มีการตอบโต้นะครับได้มีการพิมพ์นะครับระบุในสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองระบุว่าเจ้าตัวนี่ได้ซ้อมดีแล้วนะครับผมแต่ทว่าสุดท้ายแล้วเป็นเพียงแค่แพะรับบาปนั่นเองก็เลยทำให้ทางด้านของเอริก เทนฮากและก็สโมสรไม่พอใจจนกระทั่งณตอนนี้สถานะของเจดอน ซานโชถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับแม้ว่าล่าสุดนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสโมสรก็ได้มีการถ่ายรูปรวมนะครับผม นักเตะทีมชุดใหญ่นะครับก็ไม่มีชื่อของเจดอน ซานโชได้ถ่ายรูปตอนนั้นนั่นเองนะครับซึ่งก็ทำให้ณปัจจุบันณสถานะณตอนนี้นะครับเชื่อว่า manchester united จะขายเจดอน ซานโชออกไปในช่วงเดือนมกราคมนั่นเองนะครับซึ่งเว็บไซต์ Transfer Market นะครับก็ได้มีการเปรียบเทียบนะครับค่าตัวของเจดอน ซานโชนะครับว่าณปัจจุบันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับเมื่อปี 2020 นะครับทางด้านของเว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยได้มีการประเมินนะครับว่าเจดอน ซานโชมีค่าตัวถึง 113 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เขาก็สร้างผลงานได้อย่างดิบดีนะครับกับทางด้านของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับตลอดที่ ลงสนามให้กับเสือเหลืองเนี่ยลงสนามไปทั้งหมด 173 นัดนะครับยิงได้ 50 ประตู แล้วก็ทำไป 64 แอสซิสต์นะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับ manchester united เมื่อปี 2021 นะครับซึ่ง manchester united จ่ายไปเพียงแค่ 73 ล้านปอนด์ก็ถือว่าน้อยกว่าราคาประเมินของปี 2020 นั่นเองนะครับแต่ทว่าทั้งนี้ทั้งนั้นณปัจจุบันนะครับค่าตัวของเจดอน ซานโชเหลือเพียง 27 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับนี่คือราคาประเมินนะครับของทางด้าน Transfer Market นะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อเสียงในด้านการประเมินค่าตัวของนักเตะทั่วโลกนะครับมองว่าตอนนี้เจดอน ซานโชมีค่าตัวเพียงแค่ 27 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับซึ่งลดลงจากเมื่อปี 2020 ถึง 86 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับโอ้โหต้องบอกว่าถ้าหากว่า manchester united นะครับ ขายเจดอน ซานโชในเวลานี้นะครับหรือตอนเดือนมกราคมเท่ากับว่า manchester united นี่จะขาดทุนเนี่ยไปมากกว่า 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับโอ้โหต้องบอกว่านี่เป็นอีกนักเตะอีกเคสอีกรายหนึ่งนะครับที่ส่งผลกระทบในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของการซื้อขายนักเตะของ manchester united โดยแท้จริงนะครับใครจะไปเชื่อว่านี่คือนักเตะที่ manchester united และก็โอเลกุนนาร์ โซชา head coach ตอนนั้นนะครับตามจีบมาถึง 2 ปีด้วยกันนะครับแต่สุดท้ายเมื่อเข้าสู่ของยุคเอริกเทนฮากกลายเป็นนักเตะลูกเทวดาซะงั้นนะครับและนี่คือทั้งหมดของข้อลูกหนังจ่าแทงครับแล้วที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ